สวัสดีครับ EP นี้มาคุยกันในเรื่องที่สำคัญมากๆอีกเรื่องหนึ่ง สำหรับการใช้ชีวิตในยุคปัจจุบันที่มีการเปลี่ยนแปลงมากมายเกิดขึ้น วันนี้จะคุยกันในเรื่องที่ว่า อะไรทำให้คนบางคนล้มแล้วลุกขึ้นใหม่ได้เร็วกว่าคนอื่นนะครับ เราทุกคนต้องเผชิญกับความท้าทายในชีวิต และความท้าทายในชีวิตของเราบางคนก็ดูเหมือนจะมากกว่าคนอื่นๆ แต่อะไรทำให้คนบางคนมีความยืดหยุ่น ทนทาน ทรหดมากกว่าคนอื่นๆ ทำไมบางคนถึงสามารถยืนหยัดได้ด้วยตัวเองหลังจากความพ่ายแพ้ ในขณะที่ใครอีกหลายคนตกอยู่ในภาวะหดหู่และซึมเศร้าอย่างยาวนาน และบางคนก็ไม่สามารถกลับมาหยัดยืนได้อีกเลย ความยืดหยุ่นหรือ Resilience คือความสามารถในการปรับตัวและฟื้นตัวจากความทุกข์ยาก เป็นคำที่มักใช้กันในทางจิตวิทยานะครับ และหมายถึงความสามารถของบุคคลในการรับมือกับสถานการณ์ที่ยากลำบาก และแสดงออกมาอย่างแข็งแกร่งในอีกด้านหนึ่ง คนที่มีความยืดหยุ่นสูงจะสามารถรับมือกับความเครียดและความพ่ายแพ้ได้ และมีแนวโน้มที่จะฟื้นตัวจากประสบการณ์ที่ยากลำบาก เป็นทักษะชีวิตที่สำคัญที่เราทุกคนสามารถเรียนรู้และพัฒนาได้ และเป็นสิ่งที่เราทุกคนต้องการกันมากขึ้นมากกว่าเดิม ในโลกยุคที่เต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลง ในระดับที่พลิกหน้ามือเป็นหลังมือ ถาโถมเข้ามาอย่างไม่หยุดยั้ง อย่างเช่นการระบาดใหญ่ทั่วโลกของไวรัสทำให้ทุกคนมีความเครียดมากขึ้น การมาถึงของเทคโนโลยีหรือ AI ที่ทำให้อาชีพบางอาชีพ อาจจะต้องล่มสลายหายไป และผู้ที่มีความยืดหยุ่นมากกว่า ก็จะยืนหยัดและเอาตัวรอดในช่วงเวลาที่ยากลำบากเหล่านี้ และจะฟื้นชีวิตกลับมาได้ดีดังเดิมหรือดีมากกว่าเดิม แล้วอะไรทำให้คนบางคนหรือใครบางคนมีความยืดหยุ่นและปรับตัวได้มากกว่า ล้มแล้วลุกได้เร็วกว่า รักษาจิตใจและพลังงานของตัวเองได้ดีกว่า มีลักษณะสำคัญ 2-3 อย่างที่นักจิตวิทยาได้แจกแจงเอาไว้นะครับ คือคนที่มีความยืดหยุ่นมักจะมองโลกในแง่ดี ปรับตัวได้ดี และมีความรู้สึกที่แข็งแกร่งของการรับรู้ความสามารถของตนเอง หรือว่ามีความเชื่อในความสามารถของตนเองสูงนะครับ ต่อมาคือพวกเขายังสามารถตั้งเป้าหมายที่เป็นจริงได้ และมีผู้คนที่เกี่ยวข้องรอบข้างคอยสนับสนุนอย่างเช่น ครอบครัวและเพื่อนๆที่รักเขานะครับ ต่อมาคือคนกลุ่มนี้ที่มีความยืดหยุ่นมักจะมีมุมมองเชิงบวกเกี่ยวกับชีวิต สามารถค้นหาความหมายและวัตถุประสงค์ในชีวิตของพวกเขาได้ แม้ในช่วงเวลาที่ยากลำบาก มุมมองเชิงบวกหมายถึงทัศนคติโดยรวมที่คุณมีต่อชีวิต หากคุณมีมุมมองเชิงบวก คุณมักจะเห็นว่ามีน้ำเหลืออยู่ครึ่งแก้ว แทนที่จะมองว่ามันหายไปครึ่งแก้ว ทั้งๆที่ว่ามันเป็นน้ำอยู่ในแก้วเดียวกันนั่นเอง คุณเชื่อว่าคุณสามารถเอาชนะทุกความทุกข์ยาก และฟื้นตัวกลับมาจากความพ่ายแพ้ การมีมุมมองเชิงบวก ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องมีความสุขตลอดเวลา จะมีทุกข์ไม่ได้ แต่หมายความว่าคุณมีความหวังเสมอสำหรับอนาคต และคุณเชื่อว่าสิ่งต่างๆจะดีขึ้นในที่สุด ความยืดหยุ่นปรับตัวได้ดีมาจากการพัฒนาประสาทสัมผัสแห่งการควบคุม ซึ่งหมายถึงการมีบทบาทอย่างแข็งขันในชีวิตของคุณ แทนที่จะรู้สึกเหมือนตกเป็นเหยื่อของสถานการณ์ เมื่อคุณรู้สึกว่าคุณอยู่ในภาวะที่ควบคุมบางอย่างได้ มันก็ง่ายกว่าที่จะรับมือกับสถานการณ์ที่เครียด เพราะคุณรู้ว่าคุณสามารถทำอะไรบางอย่างเพื่อเปลี่ยนสถานการณ์ หรืออย่างน้อยก็จัดการให้มันดีขึ้นได้ วิธีหนึ่งในการพัฒนาความรู้สึกในการควบคุมบางอย่างได้ดี ก็คือการดูแลความต้องการของร่างกายและอารมณ์ของคุณ กินอาหารที่ดีต่อสุขภาพ ออกกำลังกายเป็นประจำ นอนหลับให้เพียงพอ และใช้เวลาสำหรับตัวคุณเองทุกวัน อีกวิธีหนึ่งคือการกำหนดเป้าหมายให้กับตัวเอง และทำงานเพื่อบรรลุเป้าหมาย นี่อาจจะเป็นอะไรก็ได้ ตั้งแต่การเรียนรู้ทักษะใหม่ ไปจนถึงการเริ่มต้นธุรกิจของตัวคุณเอง ในขณะที่บางคนเกิดมาพร้อมลักษณะเหล่านี้อยู่บ้างแล้ว และพวกเขาก็ยังสามารถเรียนรู้เพิ่มเติมได้อีก นั่นเป็นข่าวดี เพราะมันแปลว่าเราทุกคนก็สามารถฝึกฝนได้เช่นกัน และจะได้รับประโยชน์จากความยืดหยุ่นที่มากขึ้น นี่คือเคล็ดลับบางประการสำหรับการพัฒนาความยืดหยุ่น หรือความสามารถในการปรับตัวของเรา 1. ให้มุ่งเน้นไปที่จุดแข็งของคุณ และสิ่งที่คุณสามารถควบคุมได้ สิ่งนี้จะช่วยให้คุณรู้สึกมีอำนาจ และควบคุมชีวิตของคุณ ไม่ต้องรอคอยความช่วยเหลือจากใครอยู่ตลอดเวลา 2. สร้างเป้าหมายที่จะต้องทำให้เป็นจริงด้วยตัวคุณเอง แบ่งเป้าหมายของคุณออกเป็นขั้นตอนเล็กๆ ที่จัดการได้ไปทีละขั้น การทำแบบนี้จะทำให้คุณรู้สึกดีกับตัวเอง คุณจะรู้สึกมีชัยชนะทุกๆวัน และเป็นการสร้างความมั่นใจให้ตัวเอง 3. เอาใจใส่และสร้างระบบสนับสนุนของครอบครัวและเพื่อนๆ คนเหล่านี้จะอยู่ข้างคุณและอยู่เพื่อคุณเมื่อถึงเวลาที่ยากลำบากของชีวิต 4. ค้นหาความหมายและวัตถุประสงค์ในชีวิตของคุณ ไม่ว่าจะผ่านการทำงานอดิเรก หรือการเป็นอาสาสมัคร การเชื่อมต่อกับสิ่งที่ใหญ่กว่าตัวคุณเองนั้น สามารถช่วยให้คุณฝ่าผ่านพายุใดๆที่ถาโถมเข้ามา แม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ไม่คาดคิด 5. ฝึกสติ การมีสติเกี่ยวข้องอยู่กับการอยู่ในช่วงเวลาปัจจุบัน และยอมรับสิ่งต่างๆตามที่มันเป็น ไม่ได้ตัดสินสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างไร้เหตุผล สิ่งนี้สามารถช่วยลดความเครียดและลดระดับความวิตกกังวลของคุณได้ 6. มีความยืดหยุ่นและปรับตัวได้ ชีวิตมักจะไม่ค่อยเป็นไปตามแผน ดังนั้นจึงเป็นเรื่องสำคัญที่จะต้องรู้จักช่วงเวลาที่จะต้องทำตัวให้ไหลไปตามน้ำเมื่อสิ่งต่างๆไม่เป็นไปตามที่คาดไว้ จนกว่าจะถึงเวลาที่ตั้งหลักได้เพื่อยืนหยัดได้ใหม่อีกครั้งหนึ่ง บทสรุป เราทุกคนต้องเผชิญกับความท้าทายในชีวิต ทุกคนอาจจะมีสักครั้งที่เผชิญกับวิกฤตที่หนักหนาสาหัส แต่บางคนดูเหมือนจะยืดหยุ่น ปรับตัวได้เร็ว ล้มแล้วลุกได้เร็วกว่าคนอื่นๆมาก คนที่มีความยืดหยุ่นมักจะมีคุณสมบัติบางอย่าง เช่นการมองโลกในแง่ดี การปรับตัว และการรับรู้ความสามารถของตัวเอง ซึ่งช่วยให้พวกเขารับมือกับความเครียดในชีวิตของพวกเขาได้ดี บางคนเกิดมาพร้อมกับลักษณะนี้ และพวกเขาสามารถเป็นตัวอย่างให้คนอื่นๆได้เรียนรู้ได้อีกด้วย หากคุณกำลังมองหาการพัฒนาทักษะชีวิตที่สำคัญมากๆนี้ จงให้ความสำคัญกับจุดแข็งของคุณ สร้างเป้าหมายที่เป็นจริงได้ และค้นหาความหมายและจุดประสงค์ในชีวิตของคุณ ฝึกสติ และพร้อมที่จะปรับตัวให้เข้ากับทุกความเปลี่ยนแปลง ขอบคุณที่รับฟังนะครับ ถ้าหากว่าคุณชอบคลิปนี้สามารถให้กำลังใจช่องได้ด้วยการกดไลค์ กดติดตามช่อง และร่วมคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณมากครับ และก็สวัสดีครับ